จ้า มื้อนี้น้องจันมินสิเอาแนวกินมาให้คนงานอีตาเด้อจ้า มาเบิ่งว่าน้องจันมินสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่จ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า ไป
ไป หนูเดินลงไปก่อนเลย พี่จัดยางลงไป นักกินอยู่อันนี้ นักกินอยู่หลัง ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ได้หรอ แต่เราผู้เสี่ยวเขาไปส่ง ย่างไปเลย ย่างไปทางไหนอะ
ย่างอยู่ที่ทาง
นี่ย่างไปนี่ ข้ามไปนี่ เห็นปะ เห็นมองไปไป นี่ย่างไปนี่ ตรงนี้ไง โอ้ มันย่านคัก ตอนนี้น้องจัดกำลังเอาน้ำกินไปอยู่นะ เดี๋ยวที่ได้ไปเตรียมให้เพิ่น อันนี้เพิ่งลงสีเลยจ้าเนี่ย เหล็กพวกนี้เพิ่งลงสี สีกันสนิมจ้า อันนี้คนงานเขากำลังเฮ็ดงานอยู่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเพิ่นอยู่หน้าสะพานค่ะ เพิ่นจัดสัญญาณ ย่างไปเอาข้าวมาเนี่ย ไปเอาข้าวอยู่ท้ายรถมา เปิดท้ายลง พนักงาน เอามองเขาไป ไปเอาไปวางไว้หม่องเก่า เดี๋ยวรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนที่เพิ่นกินข้าวแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิยกของไปเตรียมคือกัน ตอนนี้ลูกน้องพ่อก็กำลังเฮ็ดงานอยู่เลยจ้า อีกจักหน่อยเพิ่นจั่งสิพักเที่ยงกินข้าว อยู่ตรงนี้คนบ่ค่อยหลายจ้ะ อยู่หน้างานอยู่สะพานจั่งคนหลาย มันเสียงดัง เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนกินข้าวอีกเทื่อนึงนะจ้า ดูน้องจัดก่อน
ตอนนี้น้องจัดกำลังสิเอากับข้าวไปให้คนงานอีตากินนะจ้า
ไปค่ะ ยกไปเลย ยกไปทีละสองอย่างเลยค่ะ เอาไข่พะโล้ก่อนก็ได้ อย่างนี้คะ ไปค่ะ พนักงานน้อยจ้ะ หน้าที่ของเราก็มีล้างถ้วย เสิร์ฟอาหาร เก็บจาน กลับมาเอาอีกเร็วๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของคนงานนะจ๊ะอีกส่วนใหญ่ก็จะลูกน้องพ่อจะอยู่ตรงสะพานนะจ๊ะไปต่อ นี่ไหมจ๊ะเป็นสี่เหลี่ยมเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนั้น ที่กั้นสะพานเพื่อกันบ่ให้ตก อันนี้คืออหย่างคะ
อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่
พะแนงหรือเปล่าพะแนงไป ไม่อย่างก็ไปแล้วลูกไปแต่มันกินได้ เขาก็สิกินกันแบบง่ายๆบ้านๆนะจ๊ะยามมื้อแลงก็จะสิเป็นแนวกินอีสานบ้านเราจ้ะช่วงนี้ก็คือ ซื้อกับข้าวถุงช่วงเที่ยงคือมันร้อน เพิ่นก็บ่มีอารมณ์เฮ็ด <laughs> เร็ว อ่ะพี่รถขนไปช่วยแล้วนั่น นั่นอีกอันหนึ่งถ้วยหนึ่งวัน อันนี้อะไรคะ อันนี้ก็แกงพะแนงอันนี้อหย่างสักอย่างบุ
ไม่
<laughs> หน่อไม้ <laughs> เดี๋ยว รอเบิ่งตอนกินเลยค่ะ รอเบิ่งตอน กินเลยนะคะ
หัว
ตอนนี้คนงานก็กำลัง
มาครอบครัว
ลงไปซื้อ ของหวาน หรืออีหยังสักอย่างเนี่ยจ้ะ อันนี้ลูกกินก็หาแล้ว รอคนมากิน
โอ้ยแต่แม่นแล้วกินอยู่เหมือนเมื่อยหิวยังไง
ตอนนี้เพิ่นก็สิเริ่มกินข้าวแล้วเด้อจ้าคนงานอันนี้พ่อเด้อจ้ายืนคุยกับน้องจัดอยู่นะ
ลดความอ้วนนะครับ กูอยากขายออกเลย
อีตาของน้องจัดจ้า เพิ่นกำลังเริ่มกินข้าวแล้วค่ะ
เอาแม่มือมาแม่
กำลังยึดยางให้
กินแบบบ้านๆค่ะ คนอีสานเฮา
เจ้าของเปลี่ยนไปละ
นั่งกินกันเป็นกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่หน้าสะพาน ซึ่งว่าเพิ่น ไปถ่ายบ่ได้จ้ะต้องถ่ายกลุ่มนี้
ไอ้พวกคงบอกยังบอกคือ ลองบอกดู นี่ไปหน่อยเยอะ บอกเลยว่าอยู่น้ำกันอย่าไปบอกความลับ
ก็บ่ได้ว่า ตอนเพิ่นกินข้าวก็บ่ได้สิถ่ายโดนนะจ๊ะให้เบิ่งพอ เห็นว่าการใช้ชีวิต
โอ้ยนะ
แบบ คนงานอีสานบ้านเราอยู่แบบใดจ้ะ ก็กินกันเรียบๆง่ายๆ พี่จันมินไม่กินเหรอ จันมินบ่กินบ่ พ่ออีวันบ่กินข้าวบ่พ่อ
บ่อยากเลยอยากบ่ลูก
บ่ดิ้นบ่
คนกับมาซื้อไหนคน ยังแพงกว่ากับข้าวถุงหำผักมันแพง
ผัก
ซื้อแต่ผักซื้อ120 บาทยังบ่
ผักเซตเดียวหน่อยๆ120 บาทเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยหัวซ้ำเนี่ย
ประเทศนี่ไอ้จังหวัดนี่มีแนวถูกที่สุดคือแว่นนี่
ประเทศนี้
จังหวัดไหน เนี่ย
เออมันคือแต่แว่นนี่แหละในกรุงเทพเขายัง50อยู่นี่ อันนี้เท่าไหร่นี่50 บาท
สำหรับคลิปนี้น้องจันมินก็ขอจบก็ น้องจันว่าผิดจ้าจบคลิปซ้ำนี้ก่อนน้องจันมินสิท่าเก็บจานไปล้างจ้า เดี๋ยวน้องจันมินสิอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเลยจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะหรือยัง